เผยโฉมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับมือถือเรือธงรุ่นใหม่จากโมโตกับ Motorola Edge Plus รอบนี้ควงคู่รุ่นน้องอย่าง Motorola Edge มาเปิดตัวพร้อมกัน หลังจากที่ทาง Motorola นะครับพับโครงการ Moto C มือถือเรือธงที่มาพร้อมกับ Moto Mod สามารถจะใส่ลำโพง ใส่กล้อง ใส่แบตเตอรี่ หรือว่าใส่โปรเจคเตอร์เสริมเข้าไปได้นะครับ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยก็มีการเปิดตัวมาถึง สี่ รุ่นด้วยกัน แต่ล่าสุดเนี่ยก็พับเก็บเรียบร้อยไปแล้วทำให้หลายคนสงสัยว่า แล้วแบบนี้ Moto จะมีซีรีส์ตัวไหน หรือว่ามือถือรุ่นไหนออกมาในกลุ่ม flagship อีกหรือเปล่า หลังจากที่เมื่อช่วงต้นปีเนี่ยได้มีการเปิดตัวแล้วก็วางจำหน่าย Motorola Razr สองพันยี่สิบ มือถือจอพับสุดคลาสสิกที่กลับมาทำใหม่ในรูปแบบของสมาร์ทโฟน และหลังจากที่มีข่าวลือกันมาสักพักหนึ่งแล้วครับกับ Moto Edge นะครับผมตอนนี้ทาง Motorola ก็ได้เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วมีทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกันคือ Motorola Edge Plus แล้วก็ Motorola Edge ต้องบอกว่าทาง Motorola นะครับได้ทำการปรับเปลี่ยนดีไซน์ทั้งหมดให้สมกับเป็นซีรีส์ใหม่ เพราะถ้าเกิดลองดูรูปร่างหน้าตานะครับไม่เหมือนกับซีรีส์ก่อนๆของ Moto เลย เริ่มมาที่หน้าจอนะครับตัวนี้เป็นหน้าจอ OLED แบบเจาะรู มีชื่อเรียกว่า Endless Edge Display นะครับโดยมีขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus รองรับ refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ รองรับการแสดงผล เอช ดี อาร์ เท็น Plus แล้วก็สามารถแสดงสีได้มากสุดถึง สิบ บิต และขอบด้านข้างนั้นยังมีฟีเจอร์เสริมนะครับ มี Gesture Control สามารถจะกดจะแตะจะสไลด์เพื่อสั่งงานตัวเครื่องได้ ตัวเครื่องด้านหลังนะครับ วัสดุเนี่ยเป็นโลหะขอบโค้งเข้ามือ มีกล้องหลังทั้งหมด สาม ตัว โดยเซ็นเซอร์หลักนั้นความละเอียดสูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล มาพร้อมกับเทคโนโลยี Quad Pixel นะครับที่จะรวม สี่ พิกเซลเป็น หนึ่ง เพื่อให้สามารถถ่ายภาพที่แสงน้อยได้ดีกว่า และยังมีระบบกันสั่น โอ ไอ เอส และก็ อี ไอ เอส กล้องตัวที่สองครับเป็นกล้อง Telephoto Optical Zoom สาม เอ็กซ์ นะครับความละเอียด แปด ล้านพิกเซล แล้วก็มีกันสั่น โอ ไอ เอส มาให้ด้วย ส่วนกล้องตัวที่ สาม เป็นเลนส์ Ultra Wide นะครับความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล โดยกล้องตัวนี้จะรองรับการถ่ายภาพมาโครระยะใกล้ด้วย แล้วก็ยังมีเซ็นเซอร์ ทรี ดี ที โอ เอฟ นะครับสำหรับมาช่วยในการวัดระยะเพื่อถ่ายภาพแบบหน้าชัดหลังเบลอ ให้ออกมาได้เนียนเป็นธรรมชาติมากขึ้น แล้วก็มีโหมดวิดีโอ Portrait ถ่ายวิดีโอแบบหน้าชัดหลังเบลอได้ และยังมีวิดีโอ Snapshot นะครับที่สามารถจะถ่ายภาพนิ่งได้ระหว่างที่ถ่ายวิดีโออยู่ โดยมีความละเอียดมากถึง ยี่สิบ ล้านพิกเซล อีกหนึ่งจุดเด่นของ Motorola Edge Plus นะครับก็คือเรื่องของลำโพง โดยทาง Moto ได้เคลมว่านี่เป็นมือถือที่ให้พลังเสียงกระหึ่มและกังวานสุดๆ โดยลำโพงคู่สเตอริโอของ Moto Edge Plus นะครับได้รับการปรับแต่งเสียงโดยบริษัท Wave Audio ที่ชำนาญเรื่องของการจัดเสียงบนเวทีคอนเสิร์ต นั่นทำให้มือถือรุ่นนี้นะครับมีเสียงที่ดังกว่ามือถือทั่วๆไปถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์แถมยังมีคุณภาพเสียงที่สุดยอดอีกต่างหาก และหนึ่งฟีเจอร์ที่คนชอบฟังเพลงครับที่มีหูฟังดีๆ เก็บเก็บเอาไว้เนี่ยหลายคนน่าชอบกัน ก็คือตัว Moto Edge Plus นั้นยังมีช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรมาให้ใช้งานกันด้วยมือถือรุ่นนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุมากถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับผม แล้วก็มีระบบชาร์จเร็ว Turbo Power ทั้งแบบผ่านสายชาร์จ แล้วก็แบบ Turbo Power Wireless ไร้สายอีกต่างหาก ส่วนของสเปคนั้นไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่า Motorola Edge Plus นั้นจัดเต็มด้วย Snapdragon แปดหกห้า นะครับ และยังมาพร้อมกับ RAM แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ ขนาด สิบสอง กิกะไบต์ หน่วยความจำภายในก็เป็น ยู เอฟ เอส สามจุดศูนย์ นะครับ มีความจุอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ และยังรองรับการใช้งานนะครับ ห้าจี ทั้งระบบ Dual Band แล้วก็ระบบคลื่น Millimeter Wave อีกด้วย โดยสามารถทำความเร็วในการดาวน์โหลด ห้าจี ครับได้สูงสุดถึง สี่ กิกะบิต และตัวเครื่องรองรับการใช้งาน Wi-Fi หก ด้วย สรุปสเปคของ Motorola Edge Plus นะครับ หน้าจอ OLED Full เอช ดี Plus ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว จอด้านข้างโค้งจนไร้ขอบนะครับ ที่เรียกว่า Endless Edge Display นะครับ มีหน้าจอ refresh rate ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ชิปเซ็ตเป็น Qualcomm Snapdragon แปดหกห้า จี พี ยู Adreno หกห้าศูนย์ RAM แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า สิบสอง กิกะไบต์ หน่วยความจำเป็น UFS สามจุดศูนย์ สองร้อยสิบหก กิกะไบต์ ไม่รองรับการใส่ micro SD card เพิ่มแล้วนะครับ กล้องหลัง สาม ตัว หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล เลนส์ telephoto แปด ล้านพิกเซลนะครับ ซูม สาม เท่า กล้อง ultra wide สิบหก ล้าน แล้วก็มีเซ็นเซอร์ ที โอ เอฟ ทรี ดี ตัวกล้องหน้าบนหน้าจอเจาะรูนั้นความละเอียด ยี่สิบห้า ล้านพิกเซล ลำโพงสเตอริโอคู่ เสียงกระหึ่ม ผ่านการจูนเสียงโดย Waves Audio มีช่องหูฟัง สามจุดห้า ตัวเครื่องรองรับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบแปด นะครับ รองรับ ห้าจี ทั้งคลื่น Dual Band แล้วก็คลื่น Millimeter Wave เซ็นเซอร์สแกนลายมือฝังไว้ใต้หน้าจอ แบตเตอรี่ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ รองรับการชาร์จ Turbo Power และก็ Turbo Power Wireless มาพร้อมกับ Android สิบ ส่วนรุ่นน้องนะครับอย่าง Motorola Edge ไม่ Plus นะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับดีไซน์ตัวเครื่องขนาดพอๆกันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าจอ OLED Full เอช ดี Plus ใช้จอ Endless Edge Display เหมือนกันนะ มีขนาดอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ แล้วก็มี refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ด้วย แต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของชิปเซ็ตนะครับ ตัวนี้ใช้เป็น Snapdragon เจ็ดหกห้า จี มี สอง สเปค RAM คือ RAM สี่ กับ RAM หก โดยความจำตัวนี้เป็น UFS สองจุดหนึ่ง นะครับผม แล้วก็มีความจุอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ซึ่งรุ่น Motorola Edge นะครับยังรองรับการเติมเมมด้วย micro SD card กล้องหลัง สาม ตัวนะครับ เซ็นเซอร์หลักความละเอียดอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล กล้อง telephoto ตัวนี้ซูม optical ที่ สอง เท่านะครับ ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล แล้วก็มีกล้อง ultra wide ความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้านั้นความละเอียดเท่ากันครับ ยี่สิบห้า ล้านพิกเซล มีลำโพงคู่สเตอริโอเหมือนกันนะ จูนเสียงด้วย Waves Audio และยังมีรูฟัง สามจุดห้า ใช้งานนะครับ ส่วนการกันน้ำกันฝุ่นนะครับ ตัวนี้จะรองรับที่ ไอ พี ห้าสิบสี่ เท่านั้น มีสแกนลายมือใต้หน้าจอ แบตเตอรี่ความจุ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ รองรับการชาร์จแบบ Turbo Power สิบห้า วัตต์ ตัวพี่จะรับไฟได้มากกว่านะครับ แล้วก็ส่วนการเชื่อมต่อ ห้าจี นะครับ รุ่นของ Motorola Edge นั้นจะรองรับแค่ Dual Band เท่านั้น มาพร้อมกับ Android สิบ เช่นกันสำหรับราคาเปิดตัวของ Motorola Edge Plus นะครับ ที่ฝั่งอเมริกานั้นเปิดที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ คำนวณออกมาแล้วประมาณ สามหมื่นสองพัน บาท แต่นี่คือยังไม่รวมภาษีนะครับ ไม่รู้ว่าถ้าเกิดรวมมาแล้วเนี่ย น่าจะขึ้นไปแตะประมาณ สามหมื่น กลางหรือ สามหมื่น ปลายก็เป็นได้ แต่ลืมว่าอันนี้เป็นมือถือรุ่นที่ สอง เท่านั้นนะครับ ที่รองรับ ห้าจี แบบ Millimeter Wave รุ่นแรกคืออะไร รุ่นแรกคือ Sony Xperia Pro ส่วนของตัว Motorola Edge นะครับ ตัวนี้ราคาถูกลงมาหน่อยนึงครับ เปิดมาที่ราคาประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ยูโร คำนวณออกมาแล้วประมาณ สองหมื่นสามพัน บาท แต่ตรงข้ามกันคือถ้าเป็นราคายูโรเนี่ยต้องหักภาษีออก ก็น่าจะประมาณ สองหมื่น หรือหมื่นปลายๆครับ ซึ่งนี่ต้องรอดูว่าทาง Motorola ประเทศไทยเนี่ยจะมีแผนเอาเข้ามาหรือเปล่า เพราะว่าล่าสุดเนี่ยหลังจาก Moto One Action Moto One Vision Moto One Macro แล้วตัวค่ายก็เหมือนจะเงียบยาวมาเหมือนกันนะครับซึ่งที่แฟนๆโมโตในไทยก็ต้องรอดูกันก่อนนะครับว่าทาง Motorola ในโซนเอเชียแปซิฟิกเนี่ยจะเลือกเอารุ่นไหนมาทำตลาดหรือวางขายในไทยหรือไม่ และนั่นคือข้อมูลทั้งหมดจากงานเปิดตัว Motorola Edge Plus นะครับผมก็หวังว่าแฟนโมโตนะครับน่าจะรับข้อมูลกันครบถ้วนเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง droidsans ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า อ๋อมีข่าวด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วทางโมโตเนี่ยอาจจะมีตระกูล One Series เปิดมาหลังจากนี้อีกด้วยนะครับเอาไว้มาเจอกันใหม่ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ